น้องไข่มุกมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเหินฟ้าเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาลที่ประเทศบาฮามาสแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะท่ามกลางเพื่อนๆรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวที่เดินทางไปร่วมให้กำลังใจค่ะ
จะบ่งบอกความเป็นไทยให้ชาวต่างชาติได้รู้ได้ยังไงบ้างครับ
ก็คงจะเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนการยิ้มง่ายอะค่ะ แล้วก็การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มุกคิดว่าชาวไทยมีอย่างนี้ทุกคนอยู่แล้วค่ะ ก็จะก็จะเป็นตัวมุกให้มากที่สุดอะค่ะมุกก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะขอคะแนนโหวตกับทุกคนนะคะ ก็มี Miss Photogenic กับชุดประจำชาติปีนี้ ก็สวยมากๆเลยเป็นชุดกะเหรี่ยงนะคะ ก็อย่าลืมโหวตกันมากๆนะคะ ผ่านทาง Miss Universe เว็บไซต์ค่ะ
สำหรับชุดประจำชาติที่จะสวมใส่ประกวดและอวดสายตาชาวโลกในปีนี้มีชื่อว่าหญิงงามท้องถิ่นสุวรรณภูมิ ซึ่งผู้ออกแบบชุดยอมรับว่านำชุดของคริสเตียนดิออร์มาเป็นต้นแบบและแนวทางในการออกแบบ โดยแต่งเติมความเป็นไทยด้วยผ้าปักลายช้าง ตัดเย็บด้วยผ้าโขมพัดให้ได้ชุดสาวชาวกะเหรี่ยงแบบประยุกต์ โดยไข่มุกก็เปิดใจว่าไม่แปลกที่ชุดซึ่งเธอจะสวมใส่คล้ายชุดราตรีของแบรนด์ดังค่ะ ในขณะที่ชุดประจำชาติของสาวญี่ปุ่นที่จะใช้ประชันโฉมบนเวทีนางงามจักรวาลที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ก็โดนนักวิจารณ์แดนประดิบจวกเละ ซึ่งต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นการออกแบบที่ไร้รสนิยมจนเหมือนสาวนั่งดริงแถมยังไม่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันงดงามของญี่ปุ่นอีกด้วย นอกจากประเทศญี่ปุ่นที่มีการเปิดตัวชุดประจำชาติก่อนขึ้นประชันโฉมแล้วนะคะ สาวงามจากประเทศอื่นๆ ก็ทยอยเปิดตัวชุดสวยของตัวเองเช่นกันโดยในระยะหลังนี้การประกวดชุดประจำชาติบนเวทีนางงามจักรวาลได้รับความสนใจจากคนไทยมากขึ้น เนื่องจากลุ้นรางวัลได้ง่ายกว่ารางวัลอื่นๆ ซึ่งที่ผ่านมาตัวแทนสาวไทยเคยได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาแล้วถึง สี่ ครั้ง ซึ่งครั้งล่าสุดก็คือเมื่อปีที่แล้วที่ออกมาในคอนเซปต์นักมวยสาวค่ะ ในขณะที่การประกวดชุดประจำชาติในระยะ ห้า ปีหลัง แต่ละประเทศมุ่งเน้นดัดแปลงและออกแบบให้สาวงามของตนเอง สวมใส่ชุดที่เน้นคอนเซปต์สร้างสรรค์มากกว่านำชุดประจำชาติทางวัฒนธรรมมาอวดสายตาชาวโลกสำหรับการประกวดนางงามจักรวาลในปีนี้นะคะ ก็จะประกวดที่ประเทศบาฮามัสในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ